สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะมาทำสูตรปุ๋ยนะคะฮอร์โมนนะคะบำรุงบอนสีนะคะ ให้ใบใหญ่จนตะลึงนะคะ แตกกอเร็ว สีเข้มงามนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะลำต้นแข็งแรงใบใหญ่สีสวยนะคะนี่เลย ดูสิคะคุณผู้ชม สีงามงามนะคะคุณผู้ชม ใบใหญ่ด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แม่วีจะต้องมาทำฮอร์โมนนะคะสำหรับบำรุงบอนสีนะคะคุณผู้ชม แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะนี่ค่ะ ใบเขาสีสวยงามนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ โอ้โหต้นเล็กๆนะคะ ก็ออกสีสวยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะลำต้นแข็งแรงแตกกอเร็วนะคะนี่เลย นี่ค่ะวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงให้ บอนสีของเรานะคะ สีสวยๆงามๆนะคะ นี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะนี่เลยโอ้ยสีของเขานะคะ สีชมพูปิ้งนะคะคุณผู้ชมดูกระดูกเขานะคะโอ้ยสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ แม่วีก็จะมาทำฮอร์โมนสูตร เร่งบำรุงให้เขานะคะ แตกกอดีลำต้นแข็งแรงค่ะนี่ค่ะ โอ้ยแตกกอมาเยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะมาทำบำรุงอีกนะคะ ให้เขาแตกกอเป็นพุ่มสวยงามนะคะคุณผู้ชม เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ สีสวยงามนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ใบเขาสีงามมากเลยนะคะ นี่เลย เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ นี่เลยค่ะ ใบของเขาเล็กๆก็จะมีสีสันให้เราเห็นแล้วนะคะ นี่เลย โอ้ยสีสวยงามมากเลยนะคะ กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะแม่วีก็จะมาสูตรปุ๋ยบำรุงเลยค่ะ แม่วีจะใช้สูตรนี้เลยค่ะบำรุงให้เขานะคะ วัสดุและอุปกรณ์ที่แม่วีจะใช้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีจะใช้นมจืดนะคะ นมรสจืดค่ะคุณผู้ชมจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นมรสจืดก็จะมีแคลเซียมวิตามินนะคะทำให้ต้นไม้แข็งแรงใบสดสวยค่ะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีวิตามิน บี ต่างๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ก็จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะ ก็จะช่วยเร่งรากทำให้ต้นไม้ของเรานะคะฟื้นตัวเร็วค่ะ ไม่เหี่ยวเฉานะคะ สดชื่นทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชม ต่อไปแม่วีก็จะใช้นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวก็จะทำให้พืชโตเร็วนะคะบำรุงให้บอนสีใบใหญ่นะคะลำต้นแข็งแรงค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้นี่เลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสค่ะ ผงชูรสก็จะช่วยเร่งรากนะคะเร่งโตนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะ หรือว่าบอนสีนะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเรานะคะรากแข็งแรงนะคะสามารถหาอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะคะและใบได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะทำให้บอนสีแข็งแรงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะคุณผู้ชม ต่อไปนะคะแม่วีจะใช้นมจืดนะคะใส่ไปเลยค่ะภาชนะอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะใช้แก้วพลาสติกนะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมจะใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะนมจืดนะคะใส่ไปเลยค่ะหนึ่งกล่องค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะคุณผู้ชมใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะ ต่อไปแม่วีจะใช้นะคะ นมเปรี้ยวค่ะสี่ช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสนะคะเร่งรากบำรุงรากค่ะ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะ ช้อนชาค่ะใส่ไปเลย หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะคนให้ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นฮอร์โมนนะคะบำรุงบอนสีนะคะไม้ดอกไม้ประดับพืชผักชนิดอื่นๆได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะใช้น้ำเปล่านะคะห้าลิตรนะคะคุณผู้ชมเติมเลยค่ะฮอร์โมนไปเลยค่ะ ลิตรละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชม ห้าลิตรก็ห้าช้อนโต๊ะเลยค่ะนี่ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชม สูตรนี้นะคะเป็นฮอร์โมนเร่งนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะบำรุงบอนสีของเราให้สดชื่นนะคะก็จะช่วยบำรุงบอนสีนะคะให้เจริญเติบโตดีนะคะแตกกอเร็วนะคะลำต้นอวบแข็งแรงค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำไปราดรดต้นบอนสีเลยค่ะ สำหรับฮอร์โมนที่เหลือนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมใช้ไม่หมดนะคะให้คุณผู้ชมนะคะ เก็บใส่ขวดไว้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะเราใส่ขวดไว้เลยนะคะเอาไว้เก็บไว้นะคะใช้ในยามต่อไปนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะใบของเขางามๆนะคะเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ นี่ค่ะแตกกอดีนะคะนี่ค่ะ ขนาดต้นเล็กๆนะคะเราบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ รดไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะเจ้ากรุงไกเซอร์แล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ราดรดลงไปเลยค่ะ บำรุงให้เขานะคะแตกกอดีลำต้นแข็งแรงนะคะ สีใบก็สวยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ราดรดลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมบำรุงนะคะให้ใบใหญ่สีสวยนะคะแตกกอเร็วสีเข้มงามนะคะคุณผู้ชมสูตรนี้นะคะเป็นฮอร์โมนบำรุงนะคะแม่วีจะใช้ราดรดนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะนี่ค่ะ บำรุงให้สวยงามเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะเมื่อเราบำรุงให้เขาแล้วนะคะ บอนสีของเราก็จะโอ้ยนะคะโอ้โหแตกกอดีลำต้นแข็งแรงนะคะลำต้นอวบใบอวบใบใหญ่นะคะสีสวยงามนะคะสีเข้มเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสูตรนี้ก็เป็นฮอร์โมนบำรุงนะคะสำหรับบอนสีไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักชนิดอื่นนะคะได้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เราบำรุงนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ นี่เลย เขาก็จะได้ใบสวยๆนะคะใบใหญ่นะคะสีสวยงามค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำใช้นะคะบำรุงบอนสีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ